ผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม วันนี้เราเดินทางมาตาม
เพิ่นกำลังสัมผัสนะครับที่ครับว่า
แนวทางของ อาจารย์เล็ก
ภูมิตรงนี้เป็นยังไงนะครับเนาะ
จิตสัมผัสครับผม งวดที่ผ่านมาหกศูนย์เก้าศูนย์พี่น้อง แตกบนแตกล่าง
เต็มเต็มได้แค่สามตัวแต่ว่าแตกบนแตกล่างครับ
อ่า ครับผม เอางวดนี้
ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
คืนนี้คืนวันโกนพี่น้อง
ครับผม
อ่ามาขอ ดูภูมิ เนาะภูมิแห่งนี้ เพิ่นเคยให้โชคมา สามตัวก็เคยได้
โอ้
ครับผม
แตกตรงๆเลยบ่ครับสามตัวนี่
อ่า เจ้าของนา ได้หลายงวดติดแล้ว
อืม โอ
ก็คือ้ไปเข้าฝันแน่
ครับ
เนาะ
อืม
ไปเฮ็ดให้เห็นแน่
ครับโอ้เห็นเห็นเป็นคนเลย
ไว้หลายอย่างอยู่
โอ้
อืม แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เดินทางมา
ครับผม
อ่า กับอาจารย์เล็ก
ครับ
จิตสัมผัสครับผม
อืม
เนาะมารอติดตามน้ำกัน
ครับผม
อ่าสำหรับค่ำคืนนี้
เฮีย
เขาจะเอาแหมาให้
เขาเจ้าเอาแหมาให้
เอา ผู้เฒ่าบ่ครับ
ก็บ่เฒ่าเดะ
เอาจุดประสงค์ยัง
อืม คนกลางๆเนี่ยประมาณ สามสี่สิบนี่ล่ะ
อืม
สามสิบสี่สิบปี
เอาแหมาให้
เออ
เอาไปตึกป่าบ่คะ
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าเขาเจ้าเอามาให้บ่ได้ว่าสิไปตึกปลาเดะ
โอ้ โอ้ เอาแหติ โยนให้คือจังใบไม้ว่าหันบ่ ว่าหัน
เขาเจ้าก็ม้วนหอบอุยุอุยุมาถิ้มตุ้มลง้แล้วแหละเนาะ
โอ โอ้คือมอบให้เรียบร้อยแล้ว
เอาให้เลย โอ้ มันก็ฝันดีอยู่ ก็บอกน้องอยู่ว่าเลขงวดนี้ก็ฝันดีคือเก่า
อืม อ่าระวังไว้เลย เออ ระวังไว้เออ
อีกสักครู่กำลังจะ
เพราะว่า
เออ ครับผมครับ
อืม ว่า อ่ารอติดตามไปพร้อมๆกันพี่น้อง
ปิดเพิ่งเปิดมัน
เสียค่ารถ
นี่ว่าคือยัง
ปิดเบิดเลย
อ้าวพี่น้องเนาะ สวดขอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมารอลุ้นน้ำกัน เห็นบ่ล่ะท่าน
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเดะตอนนั้นครับ เก่ง
เพิ่นมาที่นี่นี่ที่นี่เพิ่นบอกให้เขาเยอะนี่นั่นมานี่
อืม
เพราะว่าอั่น
ตีพุ่นน่ะย่างสินะ
ไป
ตีพุ่นย่างนี่
จักแหล้วแต่ว่าเห็นเจ้ามาแต่ทางพู้นล่ะ
เขาไม่เห็นคุยกันย่างมานี่นะ
เขามามาแต่ทางนี้
อันนั้น
เจ้
หือ
เพิ่นมาแต่ทางพุ่น
มาแต่ทาง
มาผู้เดียวบ่ครับ
มาผมบางทีบางทีบ่ บางที
อ๋อมามาทาง
อืม ไม่เดี๋ยวกันนะ
จะได้สามตัวบ่เนาะ
งวดนี้มีสามตัวพร้อม มีสองตัวพร้อมครับ
อืม
พ่อใหญ่น่ะเห็นบ่พ่อใหญ่
ชัด
บ่
ในกล้องก็บ่เห็นบ่
บ่
เต่าเนี่ยเป็นหู
<laughs>
ผู้เต่าเนี่ย
อืม
เห็นไหมจะเลขสองดูหน่อยด้วย
เห็นอยู่แต่ว่ามันหั้งเห็นบ่แจ้งนะ
อืม
มันมันเป็นเลขบ่แจ้งเดะ
ของแท้เนาะ
บ่แจ้งอีหลีเห็นตัวเดียวนี่อยู่ในกล้อง
อ๋อครับผมเนาะ
อ่านบ่ วงไว้ให้นำบ่
อืมวงไว้ปากกาแดงเลย
อืม
เดี๋ยวได้ปากกาแดงอยู่นี่จานเล็ก
กาแดงบ่ ครับมันได้ได้วงอันนั้นนี่ใช่ล่ะ
รอดูนะพี่น้อง
อ่า
จั่งซี้บ่ สองตัว
โอ้ เจ็ดหนึ่ง
แม่น
อืม อ่ะพี่น้อง
แล้วมันขึ้นมาก็มักเบิดซุตัวแล้วว่าความแม่นมันก็ได้
อืม
อืม
อ่า อ่าครับผมเนาะ
ฉันจะดูแนวตั้งได้ไหมเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์เล็ก
เพราะว่าอั่น
สรุปให้แล้วเลยพี่น้องเด้อ
สเตตสเตตซุมนี้สเตตซุมนี้ออกเด้บ่แม่นบ่ออกเดะ
ฮะ
สเตตซุมนี้มันเคยออกดู๋คือหยังเดะ
เคยออกรู้
อ
โอ้เลขืเลี่ยง
ม
แม่น เลขสามพี่น้อง
อืม
เคยออก
อืม เอาพี่น้องเนาะ
เจ็ดหนึ่งนี่ขึ้นชัดค่ะหัวอาจารย์เล็ก
ชัดเลยเป็นชัด
โอ้
อ
เลย
เอางบน้อยห้ามพลาดพี่น้อง
ื ม
ทั้งสามตัว
อืม
เห็นบ่ นี่เห็นบ่
อ่ะ
เอาพี่น้องเนาะ สรุปเนาะสำหรับ
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันมันเราเบิ่งแล้ว
อ่า
อืม
มันมันงามอยู่
อื
อืม
ม
อ่ะชัดพอครับเอฟ
เอาพี่น้องเนาะ
ซี ครับผม
เพราะว่าเราเข้ามาทีแรกเข้ามาแรงนี่ขาจนสั่นเนาะ
โอ้
อืม
อืม
เราตำแรงเติบเดะ
เต้
อืม
ขาสั่นบับบับบับโอ้ยผมมาหักจั่งซี้เนาะ
อืม
เพราะบ่ได้บอกเลาก่อนนะ
โอ้
อืม
เข้ามาที่แรก ขาสั่นเลย
เข้ามาช่วงที่แรก
อืม
คนมาแห้งเลย
มาแรง มาแรง
โอ้บ่ได้บอกกล่าวกันก่อนติ
บ่ได้บอกเดะ
บัดนี้ได้มาคุยกับเพิ่น
อ่าโอเคแล้ว
สื่อสารกับเพิ่น
ก็โอเคแล้วล่ะ
อ่าคุยกันได้แล้วพี่น้อง
นั่นแหละ ลงตัวพอดี
อืม
เราให้ซ้ำนี้ บ่ให้หลาย
อืม
โอ้
ก็ขอเราสามตัว
ขอสามตัว
สามแต่เลขขอสามตัว
ขอสามตัวนะ
อืม
อืม อืม
ขอสามตัวแล้วเขาเลยให้มันตัวนี้นำ
อ่า
พอสามตัวเพิ่นเลยแถมมาตัวสองตัวมาให้
สองตัวมันต้องมีบนมีล่าง
อ่า
โอ
แล้วสิว่าซั่นเถ้อะ
โอ
ครับอืม
้
อืมตัวนี้ที่เห็นนะเด้อครับ เอฟซีครับผม
อืม
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
โอ้ ครับ
มันแผนก
แคปหน้าจอ
คือเจ็ดหกห้าเนาะค่ะ
เสบียง
อืมครับ
เนาะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งก็คือสามตัวสองตัวเลยพี่น้อง
อืม อืม
อืม
อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นไม่ได้ไหมจะเล็ก
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้โอ้เพิ่นให้เรียกไปจังซั่น
อืม
แต่ว่า
มันเรียงมาจั่งซี้เดะ
ครับ
มันสิเป็นเจ็ดเจ็ดบ่
อา
เป็นบ่ได้ดอก
อืม
โอ้
อาจารย์มาแห้งเพิ่นเฮ็ดจังซี่ได้บาดเนี่ย
อาจารย์มาเห็นอะไรอีก
อ่ะ
ว่าจั่งใด
เห็นตัวใดบัดนี่อ่ะ
ฮะ
อ่าเขียนให้อาจารย์เล็กเขียนไว้นิด
เห็นตัวใด
อืม
น้อยหน่อย
เออ
เฮ็ดแตกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเห็นแปลก
อืม
อ่าเห็น
ไอ้นี่เจ็บบ่เห็น
เห็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งไหม
เอาเจ็ดหนึ่งหนึ่งให้อาจารย์เล็ก
เป็นเจ็ดหนึ่ง
เห็นแปลกหมู่อยู่
อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งไม่เป็นไร
แปดหมู่
ก็บ่ก็บ่แปลกมันเจ็ดหนึ่ง
อ่า เอา
อืม
อ่า
เออ
นี่บ่
ครับ
เออ
เออ
ผมลักษณะนั่นแหละครับ
เอาบัตรคอยเห็นได้บัตรนี่
อ่า
เอาพ่อไว้ไปเขียนลงไป
ว่า
เห็นหนึ่งเจ็ด
อ่า เอา
โอ้แต่ต้องกันให้เราชนะไม่ต้อง
ตัวเดียวกันแล้วสิ
พี่น้องเอ้ย อืม
แต่ว่าแอดมินเจ็บไม่เห็นนะคะก็เลยไม่
เออ
อ่า
ต้องเขียน
เห็นหนึ่งเจ็ดครับพี่กับ
ก็เลยงบหน่อย
เอาสรุปแล้ว
กับ
ตัวเดียวกันเนาะ
ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละพี่น้อง
ตัวเดียวกัน
ครับผมอืม
ครับเอา
ขอให้เฮงขอ
อืม
อื
ให้รวย
ม
ตัว ตัวนี้
แต่ว่า
ตัวนี้ขึ้นมากัน
ตัวเล็กค่ะตัวเล็ก
โอ้
อืม
ตัววงไว้
ตัววงไว้
เอาคือว่าฝัน
ขึ้นมากขึ้นมากส่วนตัวมันมันเข้ากับ
คือว่าอ่าฝันยังไง
เลขพันนะ
อืม
เอ้าวงตรงกันพอดีตัวละเนาะ
อืม ฝันแบบใดจะเล็ก
อื ม
อืม
เอาแหมาให้ไหมแห
โอ
โอ้เขา
มาให้อยู่
้
เจ้าเอาแหมาให้
เฮียน
โอ้เห็นตรงกันพอดีเลย
เอาแหมาให้อยู่เฮียน
วงตรงกันพอดี
อ่า
แหก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง
เอาบ้านเลขที่เด้
เจ้
โอ้
อ๋อ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดพอดี
โอ้เอาแหมาให้อยู่บ้านเลขที่
เจ้าเอาแหมาให้อยู่ อยู่บ้าน
เอามาให้อยู่เฮียนมาอยู่บ้านเนาะ
อื
โอ
ม้ อืม
โอ้ก็เลย
เอาตัวเนาะกันแหบ่ได้สานเนาะก็จะเอามาให้ก็เอาตัวเนาะเฮาบ่
เออ
อืม
ได้สาน
อืม
โอ
ก็บ่ได้ป้ฏิเสธนี่นะ
ก็เลยเป็น
เอา
อืม
บ้านเลขที่พอดี
แต่มันก็เข้ากันกับบ้านเลขที่ก็เลย
อืม
โอ้ก็เลยขึ้นมัก
อืม
คิดมักเลย
อ
อืม
แต่เนี้ยื
ม
ความหมายของมัน
ครับผม
เออแม่น
ที่ไปที่มา
อ
เออ
แต่ก็มาเฮ็ดอยู่นี่มันก็เป็นตัว
ืม
อืมเออเขาก็ความฝันพอดี
นี้ มันก็ตรงกันกับพอดี
โอ
อ่า
กับบ้านเล้ขที่
ครับผม
อื
อืม
ม
อืม
โอ้เพิ่นเอาแหมาให้
ครับอืม
เอามาให้อยู่บ้าน
เอามาให้อยู่บ้าน
อืม
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดพอดี
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
เอามาขอพุ่มอยู่นี่กา
บัดนี้เอามาให้กับผู้ชายได้เอามาให้
นี่
อ๋อ
ผู้ชายได้ผู้ชายนี่กัน
อืม
ก็มันก็สิมีอยู่คันแม่นเฮาตีก็สิตีห้าตีหกเนาะ
อืมแม่น
ผู้จังหนึ่งก็สิเป็นห้าผู้จังหนึ่งก็สิเป็นหกจังซี้นะ
อืม อ่าเลขนำโชคของอาจารย์
อืม
นี่นะ
เล็กครับผม
มันมันสิมา
ครับผม
คือเลขหกเนาะ
จังซี้นะ
อืม ขอรอบนี้ก็มีหกแล้ว
อืม
บัดนี้มาจังซี้มันมันก็ขึ้นมาสเตจนี้บัดนี้
อืม
อืม
โอ้ที่ว่าเป็นสเตทอะเต้
เขาเจ้าให้มาจังซี้ อืมมันก็เลขสามพี่น้องนี่เขาเจ้าเอิ้นนี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
โอ้ที่ว่าเลขกัน
อ่า
บวกไว้แล้วนั่น
แม่น ที่แรกนี่มีตัวนี้ตัวเดียว
อืม
ครับ
ที่แรก
เออ
มีเจ็ดตัวเดียวแล้วเราก็มาบวกไว้
อืม
แค่นี้
แต่ว่าเจ็ดนี่ชัดเนาะ
อืม
เจ็ดนี่ชัดเดียวบัดที่นี่ก็มาเอาสวดแล้วบัดตัวนี้ได้ขึ้นมา
อืม
อืม
กับสองตัวนี้ขึ้นมานำกัน
ครับ
มาบนเด้อ
อืม
อืม อืม
ว่าอั่นพ่อใหญ่ขาดปัดบ่ฮู้นำเลาเห็นตัวใดบ่จัก
เออ
อ่า
นำเลา
อืม ให้เราอัน
อืม อืม
กำความลับไปผู้เดียวหั่นละ
เออ กลับไปหั่นล่ะ
อืม
<laughs>
อย่าแบ
อืม
ครับผม
ให้เรากลับไปหั่นละสำหรับเสี้ยนขาดปัดพี่น้อง
ครับ
อืม
โอ้ยก็ดีอยู่ดอกมามาจั่งซี้เนาะ
อืมแม่น
มัน
อืม
ครับ
มันบ่ได้สื่อสารกันก่อนนะ
อืม
อืม
เฮามา
คือมาจับจุดจุดตัวนี้
มาแบบบ่ฮู้เนาะ
อืม
ที่แรกว่ามันสิบ่ได้มามื้อนี้พู้นเดะ
โอ้
อืม
บ่ได้ตั้งตัวเลย
บ่ได้ตั้งตัว
อ๋อครับผมอืม
อืม
มาอั่น
อืม
โทรมาก็พากันเก็บงานสิแล้วงานพอดี
ครับผม
อ๋อ
จั่งใด
อืม
อืม
เพราะว่ามัน
ครับ
ขนของมาเต็มรถหนึ่งเนาะมาขนของ <laughs> มาอยู่
อื
<laughs>
ม
แต่ละตัวรถคือหยังนี่ตรวจ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
สุขมัน
รถหมู่
ฝากตอนเอฟ
ร่ำรวย
ซีครับ
กูคือ
ครับผมอืม
ผม
อ่าขอให้เฮงๆปังๆนะคะนำ
อ่า
เอาเอา
สำหรับแนวทาง
อืม
ต่องวดก็ว่าได้
ครับผม
ขอต่องวด
เอางวด
อ่า
อาจารย์เล็ก
นี่ขอพุ่มเนาะ
ค่ะ
อ่าขอภูมิครับผม
ขอน้ำพุ่ม
เป็นเลขขอพุ่มครับเอฟ
อ่า
ซี ครับผม
ต่อไปก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นขออันใด
อืม อืม
อาจสิเป็นขันน้ำมนต์เนาะ
อ่ารอติดตามไปด้วยกัน
ครับผม
อะไรนะ
อ่า
อืมอ่าติด
ค่ะ
เหรียญเหรียญเหรียญ
อ่าติดตามไป
อ่า
มีมีเหรียญ
รับกันนะครับเด้อเอฟ ซี ครับผมว่า
แต่ว่ามีเหรียญมาให้เบิ่งนำอยู่มื้อนี้
โอ้
อืม
เออ
เอาเอาเหรียญมานำ
อ่า
อืม
เหรียญก็
อืม
มันก็เหรียญสิบเราเนี่ยแต่ว่ามันบ่คือกันนะ
ครับ
บ่คือหมู่
มันบ่คือกันแต่ละเหรียญบ่คือกันพร้อม
อืม
อืม
แต่ละเหรียญนั่น
อืมครับผม
ที่ออกมาบ่คือกัน
อ่าครับผมเนาะฝากตอนเอฟ
อ๋อ
ซี ทุกคนทุกคนครับผ
ครับผม
เอาโชคๆมัน
ม
โชคๆ
อ่า
สวัสดีค่
มันๆร่ำๆรวยๆครับ
ๆเรื่อย
ะ
ผม
อ่า
ๆเฮงๆปังๆ
นะ
อ่า
ครับ
จั่งได้ติดตามกันเรื่อยๆตั่ว
อ่า ครับผมเนาะตามนั้นนะ
ทางเพจก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ
ขอให้เฮงปังๆอื
ทุกหม่อง ซุหม้องซุบ่อนแหละ
แม่นครับ
สำหรั
<chuckles>
ม
บแนวทางอาจารย์เล็ก
ครับผมเนาะตามนั้นครับผมขอให้มีโชคมีมาด้วยกันครับผม